ผู้บัญชาการทหารสูงสุดพร้อมคณะ ตรวจติดตามการปฏิบัติงานโครงการเร่งด่วนเพื่อกับเพื่อเก็บกักน้ำในฤดูฝน ตามนโยบายของรัฐบาลประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในพื้นที่ตำบลสารจิต อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัยค่ะ ทางด้านพลเอกชูชาติบัวขาวรองผู้บัญชาการทหารสูงสุด และคณะเดินทางไปตรวจติดตามการปฏิบัติงาน โครงการเร่งด่วนเพื่อเก็บกับเพื่อเก็บกักน้ำในฤดูฝน ตามนโยบายรัฐบาลค่ะ โดยมีหน่วยงานบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย ได้ดำเนินโครงการเร่งด่วนเพื่อเก็บ เก็บกักน้ำนะคะในช่วงฤดูฝนตามนโยบายของรัฐจำนวน สอง โครงการนั่นเองค่ะสำหรับโครงการแรกนะคะนั่นก็คือโครงการขุดลอกแหล่งน้ำเดิม บ้านแสงตอหมู่ ห้า ตำบลสารจิต อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย ขนาดเดิมนะคะมีขนาดอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน ตารางเมตร มีความลึกอยู่ที่ ศูนย์จุดแปด เมตรค่ะ แล้วก็ปรับเปลี่ยนให้เป็นขนาด หนึ่งแสน ตารางเมตร มีความลึกอยู่ที่ สามจุดห้า เมตรค่ะ โดยมีผู้รับผลประโยชน์จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบหก ครัวเรือน มีประชากรทั้งหมด สามร้อยสาม คน และมีพื้นที่ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ไร่นั่นเองค่ะ
ครับซึ่งในโครงการที่สองขุดลอกแหล่งเดิมเช่นเดียวกันที่หนองดอนฮะบ้านไร่งามหมู่สิบเอ็ดใกล้ๆกันที่ตำบลสารจิตอำเภอศรีสัชนาลัยของเดิมเนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันสี่ร้อยสิบเจ็ด ตารางเมตรลึกเนี่ยเจ็ดสิบเซนติเมตรหรือว่า ศูนย์จุดเจ็ด เมตรนี่แหละครับให้เป็นขนาด สี่หมื่นเก้าพันแปดร้อยสามสิบ เมตรลึก สามจุดห้า เมตรนะครับซึ่งมีชาวบ้านได้รับประโยชน์เนี่ยกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ครัวเรือนมีประชากรกว่า สามร้อยแปดสิบห้า คนพื้นที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด ไร่ซึ่งการรองรับนะครับทางด้านของแหล่งกักเก็บน้ำต่างๆในหลายพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวัดอุทัยธานีจังหวัดนครสวรรค์จังหวัดสุโขทัยจังหวัดพิจิตรจังหวัดพิษณุโลกจะเห็นได้ว่ามีการกระจายแหล่งน้ำต่างๆเนี่ยออกไปในหลายๆพื้นที่แบ่งเป็นอย่างนี้นะฮะท่านผู้ชมคุณพรณชาครับ
ค่ะ
แหล่งพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซากเขาจะพัฒนาให้เป็นแหล่งกักเก็บน้ำและหน่วงน้ำขนาดใหญ่นะครับเพื่อรอไว้ในช่วงอุทกภัยแต่สามารถผันน้ำออกมาใช้ได้ในช่วงภัยแล้งในส่วนของพื้นที่ต้นน้ำนะครับอย่างเช่นจังหวัดอุทัยธานีจังหวัดอุตรดิตถ์ที่มีแหล่งน้ำจากต้นน้ำต่างๆไม่ว่าจะเป็นฟากตะวันตกหรือฟากตะวันออกของประเทศไทยเนี่ยเขาจะหน่วงน้ำไว้นานจะเป็นการทดน้ำแทนหลังจากนั้นเนี่ยจะค่อยๆชะลอน้ำจากต้นน้ำเนี่ยลงมาหล่อเลี้ยงพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นด้านภาคการเกษตรอุปโภคบริโภคดังนั้นท่านผู้ชมครับต้องตามติดเรื่องของกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดนะครับเพื่อที่เราจะสามารถพยากรณ์กันเองได้ว่าในส่วนนี้เองเนี่ยเราจะสามารถมีน้ำในภาคการเกษตรมากน้อยอย่างไรและฝากติดตามข่าวสารทางของราชการด้วยนะครับว่าเขามีการอนุมัติในการปลูกเพาะปลูกพืชชนิดใดกันบ้างนั่นแหละครับต้องตามติดกันนะฮะ